กับกราบนมัสการ หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระราชอุดมมงคล เจ้าวาดวัดภคินีนาถ และพระคุณท่านทุกรูปนะครับเดี๋ยวขณะนี้ ทางครอบครัวเดลาองค์อาจก็กำลังเก็บอัฐิ นะครับ คุณพ่ออุดม นะครับ ก็จะได้นิมนต์ นะครับพระคุณท่านทุกรูปได้เมตตา สวด พระพุทธมนต์ธรรมนิยามนะครับธรรมนิยาม ซึ่ง ก็ ขออนุโมทนานะครับครอบครัว ลีลาองอาจที่ได้น้อมถวายเสนาสนะ ถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาณวัดพระเกนาถแห่งนี้นะครับกับผมก็ ขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีโต๊ะหมู่บูชา1ชุด เป็นเงิน 20,000 บาทตาลปัตร10 ชุด ชุดละ 1,500 บาทรวมเป็นเงิน 15,000 บาท ขาตั้งตาลปัตรมุกลงยา10 ชุด รวมเป็นเงิน นะครับ10 ชุด ชุดละ 1,200 บาทรวมเป็นเงิน 12,000 บาท อาสนะ แกะลายพญานาคสีทองนะครับเลยว่าพนักพิงนะ10 ชุดชุดละ 1,500 บาทเป็นเงิน 15,000 บาท มีพรมปูอาสนะสงฆ์นะครับสีแดง4ผืน ผืนละ 1,800 บาท รวมเป็นเงิน 7,200 บาท แล้วก็ยังมีตู้ชุดพระอภิธรรม ครับหีบใส่พระไตรปิฎก หรือว่าโต๊ะพระธรรมพระไตรปิฎก กระถางธูปเชิงเทียนทั้งชุดนะครับ 5,000 บาท แล้วยังมีข้าวสารหอมมะลินะครับซึ่งเมื่อคืนก็ได้จัดน้อมถวาย นะครับพระคุณท่านทุกรูปรวมถึง พระคุณท่านหลวงพ่อพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ได้เมตตาถึงลูกศิษย์วัดทุกคนด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณ คนรูปคนละ10 กิโลนะครับ ข้าวสารก็10 กระสอบถ้าตีเป็นเงินก็ 15,000 บาทนะครับ เครื่องกรวดน้ำนี่8 ชุด นะครับก็เป็นเงิน 1,800 บาท ชุดโต๊ะเก้าอี้รับแขกไม้สักนะครับเห็นเบื้องหน้าพระคุณท่านนี้ เป็นเงิน 50,000 บาท ครับก็ได้ ไปแปลธาตุเก็บอัฐิคุณพ่ออุดมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ภรรยาคุณแม่พรวิรัตน์นะเขาเชิญนั่งบนเก้าอี้ได้เลยนะครับน่าจะสะดวกกว่านะครับแล้วก็ฉลองศรัทธาที่ครอบครัวได้น้อมถวาย สิ่งหลายอย่างหลายประการนะครับก็รวมทั้ง ที่เห็นอยู่ในเบื้องหน้านี้แทบจะ 100% เลยที่ใช้เกี่ยวกับงานศพนะ คุณแม่พรวิรัตเห็นว่าสิ่งใดที่ควรจะมีนะครับ ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ บุญกุศลเนืองนิดเลยนะครับนึกที่ใดก็อิ่มใจในเบื้องหลังสมหวังเบื้องหน้านะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ จัดอัฐิ นะครับทราบว่าจะไปลอยอังคารนะครับแล้วก็ ต่อไปครบ50วัน100วันครบ1ปีก็มาเป็นกุศลได้เพียงแค่นำรูปภาพของคุณพ่ออุดมมาประกอบพิธีนะครับ แต่ยังมีหลายอย่างนะครับที่ทางครอบครัวเลยลงอาจน้อมถวาย ทางที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับก็ยังมี ผ้ารองนั่งอาสนะสงฆ์10 ผืน800 บาทชุดถูทำความสะอาด1ชุด300 บาทและได้น้อมถวายปัจจัย 10,000 บาท และนี่ถือว่าได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่พรวิรัตน์นะครับในนามของครอบครัวเลยลงอาจได้จุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัย นะครับ ทำบุญต้องอธิษฐานประกอบกิจการต้องตั้งความปรารถนาทุกตั้งความปรารถนาว่า ขออธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้งเป็นพลังบุญกุศลผลอโข อุทิศบุญกุศลแก่คุณพ่ออุดมลีลาองอาจให้สมมโน บุญพิญโยสู่ทิพสถานวิมานเทิน นะครับน้อมใจไปเช่นนี้นะครับ ลำดับต่อไป จุดธูปเทียนบอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณพ่ออุดมนะครับ ทางครอบครัวได้ตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศล ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ คุณพ่อคงได้รับในสุคติสัมปยภพเป็นที่แน่นอนนะครับ ขอเรียนเชิญคุณแม่นั่งอย่างที่รับรองที่เดิมนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและเบญจศีลพร้อมๆกัน อิมินา สักการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักการเรนะ สังฆังปูเชมิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติ
ุ
ตัตมาสีลังเวโส ทะเย
สา ธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะธัมมนิยามสุตตังปริตตังพรูธมังคะรัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะธัมมนิยามสุตตังปริตตังพรูธมังคะรัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะธัมมนิยามสุตตังปริตตังพรูธมังคะรัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระคุณท่าน10 รูปนำโดยหลวงพ่อพระเดชพระราชอุดมมงคลได้เมตตา สวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ทางครอบครัวได้ตระเตรียมเครื่องไทยธรรม แล้วก็ได้น้อมถวาย พัดลมนะครับทั้งตัวใหญ่ตัวขนาดกลางขนาดเล็กนะครับนับแล้วได้7 เครื่องนะครับน้อมถวายเดี๋ยวจะได้ ให้พี่บุญเสริมเขียนอุทิศนะฮะ เรียกว่าครอบครัวลีลาองอาจอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่ออุดมลีลาองอาจได้น้อมถวาย เดี๋ยวรอดอกไม้ธูปเทียนสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถวายยังไงเดี๋ยวทอดผ้าบังสกุลก่อนนะครับดอกไม้มาทีหลังได้นะครับ ยังมี ครับก็ มีไทยธรรมนะฮะ เรียกว่าทำบุญอย่างโอฬารมโหฬารนะเปตานปูชาจกตาอุราราการกุศลอย่างโอฬารนะสำหรับต่อไปนะครับทอดผ้าบังสกุลก่อนนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่พรวิรัตน์ บุตรธิดาเขยสะใภ้นะครับทุกคนเลยนะครับทอดผ้าบังสกุล บนผ้าปูสายโยง นะครับ พนมมือนะครับผ้าบังสกุลคือบุญนำความดีพร้อมบุญแวดล้อมผู้ไวยชนกุศลรักษา พระสงฆ์จากพิจารณาพระบังสกุลบุญนำพา ส่งคุณพ่ออุดมสู่ชั้นฟ้าทิพสถานวิมานบุญนะครับอาวางบน ผ้าภูษาโยงนะครับ และพนมมือนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนั่งอย่างที่รับรองที่เดิมก่อนนะครับอย่าเพิ่งถวายเดี๋ยวรอดอกไม้ กับผมจะได้นำกล่าวคำถวายด้วยนะครับ ก็ความจริงก็มีดอกไม้ดอกบัวอยู่แล้วนะครับอยู่ในเครื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นดอกไม้สดที่ทาง ได้ตระเตรียม ลูกศิษย์นะพระคุณท่าน นำผ้าพระไตรนะครับ ในขณะที่รอดอกไม้นะครับต้องขออนุโมทนา ทางครอบครัวลีลาองอาจได้น้อมถวาย เครื่องใช้นะครับในพระอารามนี้หลายอย่างนะครับพัดลมจำนวน7ตัว ทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กโต๊ะหมู่บูชา1ชุดเป็นเงิน 20,000 บาทตาลปัตร10ชุดเป็นเงิน 15,000 บาท ขาตั้งตาลปัตรมุกลงยา10ชุดเป็นเงิน 12,000 บาท นะครับอาสนะแกะลายพญานาค10ชุดเป็นเงิน 15,000 บาทพรมปูอาสนะสงฆ์4ผืนรวมเป็นเงิน 7,200 บาท ชุดตู้พระอภิธรรมเป็นเงิน 5,000 บาทข้าวสารหอมมะลิ10กระสอบกระสอบละ 1,500 บาทรวมเป็นเงิน 15,000 บาทเมื่อคืนได้น้อมถวายพระคุณท่านทุกรูปนะครับรูปละ10 กิโล นะครับรวมถึงเมตตาถึงลูกศิษย์วัดด้วยนะครับต้องกราบพัฒนาที่ได้นำข้าวสารน้อมถวายนะครับแล้วก็เครื่องกรวดน้ำนะ 1,800 บาทชุดโต๊ะเก้าอี้รับแขกเป็นเงิน 50,000 บาท ทั้งหมดทั้งสิ้นรวมเป็นเงินแล้วก็ 142,700 บาทนะครับ ในขณะนี้ ขอเรียนเชิญ ทุกท่านจะได้ กล่าวคำถวาย นะครับเดี๋ยวจะได้ เป็นบุญครบทั้ง กายวาจาใจเนาะ นะแล้วได้เชิญคุณแม่พรวิรัตน์ บุตรธิดาเขยสะใภ้ ได้นั่งและจะได้ตั้งใจกล่าวคำถวาย เป็นกิจลักษณะให้บุญกุศลพบทั้งไตรทวารทั้งทางกายวาจาใจนะครับ ท่านพร้อมแล้วนะครับตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะบัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง การกตานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ร่วงรับไปแล้ว ซึ่งมีคุณพ่ออุดมลีลาองอาจเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ ขอเรียนเชิญนะครับคุณแม่พรวิรัตน์และก็บุตรธิดาเขยสะใภ้ทุกท่านนะครับ น้อมถวายไทยธรรมอุทิศแก่คุณพ่ออุดมผู้ร่วงรับ นะครับแต่หากว่าดวงวิญญาณคุณพ่อจะได้ยังทราบคงจะได้โมทนาบุญกุศล อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ด้วยความ นึกขอบคุณขอบใจนะครับครอบครัวบุตรธิดาเขยสะใภ้ยัง นึกถึง ใส่เรียบร้อยแล้วฮะเพราะน้ำแข็งใส่ในเครื่อง จะมีภัตตาหารสังฆทานแล้วก็อาหารสดนะครับ ได้น้อมถวายซึ่งคุณแม่พรวิรัตน์ได้ตระเตรียมมานะครับขอเชิญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแก่คุณพ่ออุดมนะครับแล้วก็รับพรเป็นลำดับต่อไปเดี๋ยวถวายพัดลม ความจริงมีจำนวน7เครื่องนะครับแต่เนี่ยเจ้าหน้าที่ยก มา พัดลมนะครับทั้งหมดนะครับ น้อมถวายพัดลม อันนี้พัดลม7เครื่องน้อมถวายหลวงพ่อตัวอย่าง ได้น้อมถวายพัดลมนะจำนวน7เครื่องนะครับพวงหรีดทั้งหมด นะครับ พัดลมมีเป็นจำนวน ถึง7ตัวนะครับทางครอบครัวได้นำปัจจัยทั้งหมดที่ทางผู้มีเกียรติมาร่วมทำบุญนะ เอาไปทำบุญทั้งหมดเลยนะครับต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับตั้งใจทำบุญ ด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะครับหาได้ยากนะครับต้องกราบพัฒนา และต่อไปจะได้กรวดน้ำอุทิศกุศลแก่คุณพ่ออุดมนะครับจะได้รับพรต่อไป
อุปกาปฏิโส ขันตุสัพพเทวตา ปัทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พระธรรมานุภาเวนัสทธาโสภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
นะครับกล่าวคำอุทิศกุศลอีกครั้งนะครับอิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดนี้ แด่คุณพ่ออุดมลีลาองอาจ ขอคุณพ่ออุดมลีลาองอาจ พึงเสวยสุข ในสัมปรายภพด้วยเทอญ กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับกราบขอบพระคุณพระคุณท่านทุกรูปนะครับทั้งได้เมตตาจากหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระอุดมมงคลเจ้าวาดวัดพระกรีนาและพระคุณท่าน อีก9รูปนะครับได้เมตตามาสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามเก็บอัฐิคุณพ่ออุดมลีลาองอาจในวันนี้นะครับก็การเป็นกุศล สวดพระอภิธรรมตลอด5คืนที่ผ่านมาและประชุมเพลิงในวันนี้ก็มีการเก็บอัฐิ ก่อนที่จะ นำอัฐิคุณพ่อไปลอยอังคารให้ท่านได้มีความสงบเย็นนะดวงวิญญาณท่านคงไปสู่สุคตินะโดยเฉพาะเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะนะครับ ก็กราบขอบพระคุณและขออนุโมทนานะครับครอบครัวลีลาองอาจได้น้อมถวาย เสนาสนะหลายสิ่งหลายประการเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ได้เขียนอุทิศนะ ว่าครอบครัวลีลาองอาจอุทิศให้คุณพ่ออุดมลีลาองอาจ จะมี พัดลมขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ ก็ ยังมีผ้าไตรเหลืออีก6ผืนนะครับ เดี๋ยวจะได้ ท่านครอบครัวจะได้น้อมไปถวายพระคุณท่านที่พระอารามอื่นด้วยนะครับผ้าไตรอีก6ผืน นะครับ นั่นต้องขอบพระคุณท่านเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ศาลา นะคุณบุญเสริมนะคุณพี่เสกสรรกันทวัง แล้วก็หลายๆท่านนะครับได้ช่วยเหลือ จัดสถานที่สะอาดทุกคืนนะครับก็เดี๋ยว จะได้ ครอบครัวจะได้ เก็บอัฐิคุณพ่ออุดมนะครับ ไว้ ตามเวลาเหมาะสมว่าจะไปลอยอังคารที่ไหนก็แล้วแต่ตกลง นะครับขอบคุณ นะครับท่านชัดชัยกมลทัศน์นะครับได้เมตตา ให้จัดรางวัลเจ้าหน้าที่นะครับ